สวัสดีครับ ช่องส.อวยชัยเจริญทรัพย์ครับ ปลูกอ้อยครับวันนี้ แปดร้อยถึงเก้าร้อยบาทต่อไร่นะครับ รถเล็กปลูกอ้อยครับ นี้ใช้เครื่องปลูกจุมพลนะครับ รุ่น Sp สามสิบห้า นะครับร่องสามสิบห้าเซนนะครับใส่ หัวปลูกเป็นหัวปลูกขนาดกลางนะครับ อุปกรณ์ต้นแรงก็ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ติดคีบของเรา นี่ก็ จะเบี้ยวๆหน่อยนะครับ วันนี้ให้พ่อขับให้นะครับตัวเองก็จะไปยกร่องมันนะครับ พาดูผลงานครับเดี๋ยวรอกลับหัว กลับหัวขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ ก็รถเล็กก็จะปลูกได้ประมาณนี้นะครับ ความลึกนะครับเดี๋ยวมาดูความลึกกันนะครับ ความลึกดูความลึกนะครับ นี่ความลึกก็จะอยู่ราวๆอ่า น่าจะประมาณ เจ็ดถึงสิบเซนนะครับความลึกตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เจ็ดถึงสิบเซนนะครับก็ระยะร่องก็ประมาณ ระยะระหว่างอ้อยต่ออ้อยนี่ก็จะประมาณ สามสิบ สามสิบเซนได้สามสิบสามห้านะครับประมาณนี้ นี่ครับอีกแนวทางครับรถเล็กของเรา นะครับกำลังกลับหัวขึ้นมาแล้วครับ ก็ หน้าก็จะเบาหน่อยก็จะเอากระสอบทรายวางหัวนะครับ ใส่กระสอบทรายทับหัวไปสองลูกนะครับ แล้วก็อ้อยก็ค่อนข้างยาวนะครับ คนป้อนท่อนพันสบายครับวันนี้ นะครับกำลังจับงานวิ่งขึ้นมานะครับ นี่เท่าแก่ครับเองครับ ลูกน้องก็นู่นครับไอ้ล้อโตของเราครับจอดอยู่ตรงนู้นครับไกลๆนู่นนะครับ เตรียมยกร่องมันให้อีกแปลงครับติดกันเนี่ยแหละครับ มาแล้วครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับติดโครงคีบแต่ว่าคีบก็จะขึ้นเร็วๆเนี่ยนะครับ นี่ก็มารับจ้างปลูกไปก่อน โรงงานก็เริ่มทยอยเปิดกันแล้วครับ เนี่ยนะครับ กลับกระทะหน้านะครับกระทะหลังกลับเบอร์สามนะครับ วันนี้ เนี่ยนะครับจุมพล Sp สามห้านะครับ เดี๋ยวหลบต้นไม้นิดนึงครับต้นไม้ครับ หลบต้นไม้นิดนึงครับต้นไม้ครับต้นไม้ ไปแล้วครับได้ที่แล้วครับ ก็ปลูกใช้เกียร์ โลสามนะครับรอบประมาณ พันห้าถึงพันเจ็ดนะครับ ก็เร่งรอบเสมอไปเรื่อยครับ ถ้าขับเร็วมากคนป้อนป้อนไม่ทันนะครับ เดี๋ยวไปดูอ้อยลงครับ นี่เวลาสักสิบนาทีครับ ดูท่อนพันลงนะครับ ตอนนี้นะครับจะลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะครับกินไปก่อน โอเคนี่ก็จะลงเหมือนกันครับ ครับท่อนพันลงครับลงล่องให้ล่องมันนะครับไม่ผสมกันนะครับ นะครับ ใช้มาสามปีกว่าครับหัวปลูกเครื่องนี้ ไม่มีปัญหาครับ ปลูกทุกปี เจ็ดสิบแปดสิบไร่ครับเราไม่รับงานเยอะครับเรารับงานปลูกครับ เพราะว่ารถมันเล็กครับสงสารเขา หิ้วลำบากครับ เนี่ยปลูกขึ้นมาครับนี่ได้สี่ร่องแล้วครับสี่ จับงานครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการ ใช้แทรกเตอร์ให้อเนกประสงค์นะครับคุ้มค่านะครับ เนี่ยเราโตเราก็จอดรอแล้วครับ เรียบร้อยครับเติมอ้อยพันธุ์ครับ
เนี่ย